หากท่านปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาอาการใบเหลืองใบกร้านแดดในลักษณะนี้นั่นเป็นเพราะว่าตัวเขาเองนั้นเป็นต้นไม้ที่ไม่ควรจะอยู่ในพื้นที่รับแสงแดดแรงขนาดนี้ แล้วก็การเจริญเติบโตที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะมีแต่ลดน้อยถอยลงไป แล้วก็ความสวยงามของใบหรือทรงพุ่มนั้นก็จะไม่งดงามตาเอาเสียมากๆเลยจำเป็นต้องช่วยเหลือโดยด่วนเลยครับ ในตอนนี้มือเย็นจะชวนทุกท่านไปดูว่าต้นไม้ที่มีลักษณะอาการกร้านแดด แล้วถูกแดดเผาอย่างแรงๆแบบนี้ จะมีลักษณะอย่างไรบ้าง แล้วเราควรจะแก้ไขอาการเช่นนี้ได้อย่างไร และไม่จำเป็นแต่จะต้องเกิดกับฟิโลเดนดรอนมรกตเขียวเท่านั้นนะครับ จะเกิดขึ้นกับต้นไม้อีกหลายๆต้นที่เป็นต้นไม้อยู่ในพื้นที่ในร่ม แล้วเรานำมาไว้ในพื้นที่รับแสงแดดมากเกินไป เราไปดูข้อมูลแล้วเพื่อจะได้ช่วยเหลือหรือแก้ไขให้ได้เหมาะสมให้ต้นไม้กลับมาสวยงามดีดังเดิมกับมือเย็นสตูดิโอตอนนี้ครับเจ้าฟิโลเดนดรอนมรกตเขียวต้นนี้เป็นต้นที่ปลูกอยู่ในพื้นที่รับแสงแดดที่เป็นส่วนใหญ่ประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันเลยครับถึงแม้ว่าช่วงเช้าจะมีพุ่มไม้ที่เป็นไม้ยืนต้นนั้นบดบังแสงแดดได้บางช่วงระยะเวลาประมาณสัก เก้าโมง แต่หลังจาก เก้าโมงเป็นต้นไปจนไปถึงบ่ายสาม ตัวเขาเองก็ได้รับแสงแดดแรงอย่างเต็มที่เลยครับแล้วก็ผ่อนคลายลงมาสักนิดหนึ่งหลังจากบ่ายสามกว่าๆก็จะมีเงาของอาคารมาทับทาบทาก็ช่วยผ่อนปรนแสงแดดแรงลงไปบ้างแต่การตอบสนองของพืชที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็แสดงอาการได้เห็นว่าตัวเขาเองไม่ควรจะอยู่ในพื้นที่นี้และตัวเขาเองนั้นก็มีความเสียหายจากการถูกแสงแดดแรงแผดเผาอย่างเต็มที่เลยครับอาการที่บ่งบอกว่าพืชอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมโดนแดดแรงมากเกินไปแล้วมีอย่างน้อยสามอาการที่ทุกท่านสามารถจะนำไปตรวจสอบต้นไม้ของเราได้เช่นเดียวกันเริ่มต้นอย่างที่หนึ่งเลยครับก็คืออาการใบเหลืองหรือกร้านแดดจากการถูกแดดเผาโดยอาการในลักษณะนี้จะมีลักษณะเป็นสีเหลืองกร้านแดดเป็นปื้นให้เราเห็นเลยและถ้าส่วนนั้นโดนแดดแรงมากๆก็จะเกิดอาการใบไหม้แล้วก็เหี่ยวแห้งไปในที่สุดจากอาการของเจ้าฟิโลมรกตเขียวต้นนี้เราก็จะพบว่าจะมีหลายส่วนเลยนะครับที่มีอาการทั้งใบไหม้แล้วก็มีลักษณะอาการเป็นปื้นเหลืองจากการที่โดนแดดแรงอย่างไรก็ตามอาการใบเหลืองของต้นที่ได้รับแสงแดดเพิ่มมากขึ้นนี้ก็จะอ่อนแอลงด้วยนะครับทั้งที่มีปริมาณแสงอย่างมากเลยแล้วก็เอื้ออำนวยให้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงทำได้ดีสะสมอาหารได้เพิ่มมากขึ้นแต่ก็ทำให้ต้นของเขานั้นอ่อนแอลงเพราะว่า สูญเสียพื้นที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสงไปจากการที่ถูก sunburn หรือถูกแดดเผาไหม้นั่นเอง ก็จึงทำให้เขาสะสมอาหารได้น้อยลง แล้วก็ประกอบกับความชื้นที่สูงมากขึ้นในช่วงนี้ เป็นช่วงฤดูฝนมีปริมาณน้ำและความชื้นสูง ก็จึงเอื้ออำนวยให้เชื้อราและแบคทีเรียเข้าทำลายได้มากขึ้น เราก็จะพบทั้งอาการ sunburn หรือแดดเผาไหม้ แล้วก็รวมไปถึงการเข้าทำลายของเชื้อราและแบคทีเรียด้วยนั่นเอง เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยครับ นอกจากนี้แล้วอาการบ่งชี้อีกอย่างหนึ่งที่สามารถจะใช้วินิจฉัยว่าเจ้าพืชของเรานั้นมีอาการใบเหลืองหรือใบไหม้จาก sunburn หรือโดนแดดเผาก็คืออาการของใบนั้นจะหนามากกว่าเป็นปกติ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าพืชอยู่ในตำแหน่งที่ได้รับแสงแดดเพิ่มมากขึ้นอย่างมากๆ ต้องมีการตอบสนองหรือต่อสู้กับสภาวะเหล่านี้ มีการเพิ่มจำนวนเซลล์เพื่อให้ตัวเองสามารถทนอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ ด้วยเหตุนี้ใบก็จึงหนาขึ้นกว่าปกตินั่นเอง และลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยของอาการที่พืชได้รับแสงแดดมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าฟิโลเดนดรอนมรกตเขียวนะครับ ก็คือใบเขาจะตั้งชันเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้เพื่อลดมุมปะทะ กับแสงแดดที่ส่องตรงมาถึงใบ นั่นหมายความว่าถ้าเขาพยายามจะหลีกเลี่ยงโดยการงุ้มใบลงก็ทำให้มุมของแสงแดด ที่มีความร้อนแรงนั้น สร้างความเสียหายให้กับตัวใบของเขาได้น้อยลงด้วยนั่นเอง ถ้าหากเราเปรียบเทียบระหว่างต้นฟิโลเดนดรอนมรกตเขียวที่อยู่ในพื้นที่รับแสงแดดจนกรานแดดนี้กับที่อยู่ในพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจาย เราก็จะพบว่าการตั้งชันของใบในพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายนั้นทำได้ดีกว่า ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาก็พยายามจะยกใบขึ้นเพื่อที่จะให้รับแสงแดดเพิ่มมากขึ้น เอื้ออำนวยให้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงทำได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองครับ การวินิจฉัยอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับต้นไม้ของเรา เพื่อที่จะให้รู้ว่าสาเหตุนั้นเกิดขึ้นจากอะไร พยายามสังเกตจากหลายๆอาการประกอบกันนะครับ ทั้งอาการที่เกิดขึ้นด้วย แล้วก็รวมไปถึงปัจจัยแวดล้อมที่อยู่รายรอบเขาด้วย จะทำให้เราในฐานะคนรักต้นไม้สามารถจะวินิจฉัยสาเหตุของอาการต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเหมาะสม แล้วก็แก้ไขอาการที่เกิดขึ้นนั้น ให้ต้นพืชของเรากลับมาสวยดังเดิม ต้องประมวลจากทั้งหลายๆอาการที่เกิดขึ้น แล้วก็รวมไปถึงปัจจัยแวดล้อมที่อยู่รายรอบเขาด้วยนะครับ จากกรณีดังกล่าวนี้เราสามารถจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้ได้อย่างน้อยสองวิธีการ วิธีการแรก ถ้าเราไม่สามารถที่จะย้ายตำแหน่งแห่งที่ของเขาได้ออกจากในพื้นที่นี้ เราก็ควรจะปลูกต้นไม้ที่เป็นไม้พุ่มสูง หรือตลอดจนไม้ยืนต้นเพื่อปกคลุมในพื้นที่บริเวณแห่งนี้ แต่ต้องเลือกมุมดีๆนะครับ เนื่องจากว่าในพื้นที่นี้มีต้นไม้อื่นที่ชื่นชอบแสงแดดเต็มวันด้วย ด้วยเหตุนี้เองก็ควรจะเลือกตำแหน่งแห่งที่ที่ช่วยพรางแสงให้กับเจ้าฟิโลมรกตเขียว ให้ได้รับแสงน้อยลงสักนิด ก็จะทำให้เขาอยู่ร่วมกันได้ทั้งฟิโลมรกตเขียว แล้วก็เจ้าเตยด่างที่อยู่ในละแวกใกล้กันนี้ก็สามารถจะอยู่ร่วมกันได้ จากภาพที่ปรากฏนั้นก็จะพบว่า ขอให้เราได้พรางแสงให้เขาบางช่วงระยะเวลาความเสียหายของต้นเจ้าฟิโลมรกตเขียวนั้นก็จะลดน้อยถอยลงไปมากๆ แล้วก็จะกลับมาสวยงามดังเดิม โดยหลังจากที่เราปลูกไม้ยืนต้นหรือไม้พุ่มสูงปกคลุมในบริเวณนี้แล้ว ก็ควรจะมีการตัดแต่งกิ่ง เอาเจ้าใบไหม้ใบเหลืองต่างๆเหล่านี้ออกด้วย และถ้าเป็นไปได้ช่วยเรื่องของการถูกเข้าทำลายโดยเชื้อราและแบคทีเรีย โดยการผสมไตรสาร แล้วก็ลามิน่าเข้าไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ราดรดลงไปในช่วงระยะเวลาเย็นๆ สามารถจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มด้วย ก็จะทำให้ความเสียหายจากการถูกเข้าทำลายโดยเชื้อราและแบคทีเรีย ลดน้อยถอยลงไปมากๆ แล้วก็ทำให้ต้นไม้ของเรานั้นแข็งแรงกลับมาในเร็ววันด้วยนั่นเอง วิธีการที่สองที่สามารถจะทำได้นะครับ ก็คือการย้ายตำแหน่งแห่งที่ไปปลูกในพื้นที่อื่น อันนี้เป็นวิธีการที่ยอมรับอย่างจริงจังเลยว่าปัจจัยแวดล้อมเรื่องแสงแดด ที่จะสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าฟิโลมรกตเขียวนั้นไม่เหมาะอย่างยิ่งที่เราจะปลูกเขาไว้ในบริเวณนี้ วิธีการนี้เป็นผลดีกับเจ้าฟิโลมรกตเขียวในระยะยาวด้วย แล้วก็ทำให้เราสามารถจะได้ต้นฟิโลมรกตเขียวเพิ่มมากขึ้น เพราะเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ง่าย ขอให้ตัดหรือรื้อเขาออกจากบริเวณนี้แล้วไปปลูกในพื้นที่ที่เหมาะสม เขาก็จะทวีจำนวนได้เยอะแยะมากมายเลย เพียงแค่อาศัยการปักชำลงไปในพื้นที่ดินที่เราเตรียมการไว้ เขาก็สามารถจะเจริญเติบโตได้ดีแล้ว ประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนด้วย ก็ยิ่งดีเลยทำให้เขาเจริญเติบโต แล้วก็มีการงอกรากออกมาได้รวดเร็ว แล้วก็เหมาะสมลดการคายน้ำลงไปได้มากๆเลยครับ วิธีการนี้ไม่ได้ใช้แต่เพียงฟิโลมรกตเขียวเท่านั้นนะครับ ยังใช้กับต้นไม้อื่นๆที่เขาอยู่ในพื้นที่ร่มเสียเป็นส่วนใหญ่ หรือเป็นพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจาย แล้วเรานำเขามาปลูกไว้ผิดที่ผิดทางได้รับแสงแดดมากเกินไป ก็จะเกิดอาการเสียหายจากการถูกซันเบิร์นหรือจากการถูกแดดเผา เราช่วยเหลือเขาสักนิดนะครับนำเขากลับไปไว้ในพื้นที่ที่ได้รับแสงอย่างที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเขา หรือปลูกต้นไม้ หรือ ใช้ตาข่ายพรางแสงช่วยเขาสักนิดก็จะทำให้เขากลับมาเจริญเติบโตได้ดี มีความสวยงามอย่างที่เราอยากจะเห็นนั่นเอง แล้วอย่าลืมนะครับว่าถ้าหากท่านปลูกเลี้ยงต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง แล้วตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้น ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อทั้งตัวเราลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเราตลอดจนระบบนิเวศของเราด้วย แล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่ และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวลนะครับ หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และนอกจากนี้ท่านสามารถจะแอดไลน์คุยแล้วก็สอบถาม Apply Chem ได้โดยตรงในช่องทางนี้สามารถสั่งซื้อแล้วก็จัดส่งได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ หากท่านรู้ตัวแล้วว่าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ มือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆนี้ก่อนใครและนอกจากนี้แล้ว ชวนชวนท่านได้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ได้รู้จักกันด้วยก่อนครับ ตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทย แล้วก็เจ้าฟิโลมรกตเขียวลาไปแล้วนะครับ